ไม่เข้าใจฮะทำไมชีวิตผมต้องเป็นแมวสับปะรดฮะ
มีตารอบตัวมีหัวเป็นแมวอาสับปะรดไหนลองสิคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ลองที่ใครจะเหมาะสมเป็นแมวสับปะรด เดี๋ยวขอแม่ดู
นี่ไม่ได้อยากเป็นแมวสับปะรดนะมี่
เป็นเถอะน้องนุ่นน่ะสมควรจะเป็นนะคะลูก <laughs> อุ้ยหูเก็บหูก่อนลูก
ไอ้บูไม่ไงหูอยู่ตรงนี้มี่
<laughs> เก็บหู เอาไว้ในสับปะรดไงคะลูก <laughs> มันไม่เหนียวนะคะแม่หน่องฟ้านออกมาแล้ว
ไอ้บูเป็นไง
โอ้
แฟนไง
เก่งค่ะมีตารอบตัวมีหัวเป็นแมวอาสับปะรด โอ้โห เขาใส่อย่างนี้นะ ปล่อยมือนะคอหักเลยลูกอ่ะ ค่ะ เอานู่นดีกว่าค่ะอู้ชาทุกพร้อมจะสับปะรดสวมเลยนะคะคุณ มาค่ะ
ก็รู้ว่าต้องเป็นแมวสับปะรดเหรอ
ใช่ค่ะ ไหนลองสิคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ พี่เนงลองสิคะ สมมงไหม
สมงเลยอ่ะ
มงสมไหมมง อุ้ยสวยไหมพี่เนง
ก็ไม่ลำบากจังอ่ะ
<laughs> ก็มานั่งอยู่บนนี้ก็สวมมงซะเลยไง โอ้โห
ทำไมฮะ
โอ้โห น้องนิงเก่งว่ะ <laughs> แต่ปะรดจะทำให้คอหนูหักก็เปล่าลูก <laughs> แม่จะทุ่มเทเกินไปป่ะลูกอ่ะให้ลูกกินขนมก่อนนะเพื่อเป็นความปลอบใจนะ
ปรับใจฮะ
ครับแล้วหนูก็จะเป็นแมวสับปะรดได้สมบูรณ์แบบนะครับ
แล้วฮะ
ครับ หนูก็จะไม่พะวงกับหัวครับ นี่แม่เลือกลูกเล็กสุดแล้วนะเนี่ย <laughs> ข้าเจอไอ้ นี่เขาบอกอะไรว่าห้วยมุ่นนะ
ไม่มองฮะ
เออมึงจะมุ่นไหมหัวมึงเนี่ย
เขาไม่ถามฮะแม่จะไปทำอะไรฮะ
เออแม่เอาชฎาสวยๆเลยเนี่ยเห็นไหม
นะฮะ
ครับขอเป็นสับปะรดหน่อยได้ไหมครับ
ชีวิตผมเป็นสับปะรดแล้วฮะ
เอออ่ะ เป็นได้ไหมอ่ะอุ้ยนินเป็นได้นะไม่ว่าอู้แทงตาเลย นินเป็นได้นะลูกนะโอ้ปล่อย เป็นได้นะ
ผมไม่เข้าใจฮะ
อ๋อแม่ก็ไม่เข้าใจลูก
ทำไมชีวิตผมต้องเป็นแมวสับปะรดฮะ
ว้า <laughs> แทงปากครับ อุ้ยน้องนิน
ครับผม
เออเป็นแมวสับปะรดก็ดีเหมือนกันนะ
ดียังไงฮะ
ก็ไม่ก็กินเนื้อมันไงแล้วก็เอาสับปะรดผสมหัวลูก ครับ <laughs> ลูกเซ็นสับปะรดให้แม่ได้แล้ว
ผมจะได้เป็นแมวเป็นผู้เป็นคนอย่างเงี้ยฮะ
ครับโอ้โหสับปะรดใส่
ไม่รู้ฮะ ผมใจอยากไปแล้วฮะ
ได้ไหมครับ <laughs>
ผมไม่ค่อยอยากจะเป็นสับปะรดเท่าไหร่ฮะ
แม่สงสารลูกจัง
นะฮะ
แต่ดูสับปะรดสิครับแต่เดี๋ยวแม่จะต้องกินนะลูก
นะฮะ
ครับ
ขอให้แม่ขี้แตกนะ
อวยพรไม่ดีจังเลยลูก ขอบคุณไม่ได้ขี้มา5 วันแล้วลูกป่านนี้ไส้จะแตกแล้ว อุ้ยหน้าตากังวลนะ
กังวลนะไม่เคยเป็นสับปะรดมาก่อนในชีวิตค่ะ
มันอวยพรแม่มันดีนะขอให้แม่มันขี้แตก โอ้ตายเลยลูก
เป็นไงฮะหวานฉ่ำ
ก็บอกหวานนะ
หวานฉ่ำไหมฮะ
เปรี้ยวสั่นเลยลูกเอ้ยนิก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 เลย